ขอบคุณที่เข้ามากดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาพบกับกบอีกแล้วนะคะวันนี้กบจะมาชวนเพื่อนๆทำข้าวหมกเนื้อนะคะแท่นเหมือนเดิม ซองเดียวก็อร่อยได้ อันดับแรกกบก็ทำเหมือนเดิมเนาะ โอ้ขอโทษค่ะ กบจะใส่1ซองกบมีเนื้อ2ชิ้นนะคะเพื่อนๆ ใส่ลงไปเหมือนเดิม ง่ายๆอีกแล้วค่ะมื้อนี้ มื้อง่ายๆที่แสนอร่อย เนื้อ กบใช้ช้อนใช้ส้อมจิ้มเนื้อให้เขาเป็นรูๆนะเพื่อที่จะ เครื่องจะได้เข้าไปอยู่ในเนื้อ เพื่อนๆก็เปลี่ยนจากเนื้อเป็นเนื้อไก่ เนื้อหมูก็ได้นะคะเพื่อนๆง่ายๆอีกแล้วค่ะมื้อนี้ แต่อร่อยแน่นอน โอเคแล้วกบหมักเอาไว้ ก่อนนะคะแล้วเราค่อยมาทำขั้นตอนต่อไปค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆตอนนี้กบหมักเนื้อได้ที่แล้วนะคะกบจะเอามาย่างในกระทะนะคะเพื่อนๆเพื่อให้เขาสุก สัก 70% หรือไม่ก็ประมาณนั้นแหละค่ะเพื่อนๆจะไม่ให้มันเขาสุกมากเพราะว่าเขาจะต้องไป อยู่ในหม้อหุงข้าวนะคะเพื่อนๆตอนนี้กบกำลังตั้งกระทะนะคะมาค่ะเพื่อนๆเรามาย่างเนื้อกันเนาะ เราเอาลงกระทะกันเลยนะคะเพื่อนๆ น้ำที่อยู่ในนี้เราไม่ทิ้งนะแล้วเราจะไปใส่ในหม้อหุงข้าวนะคะ ย่างให้เขาแบบ สุกสักนิดหนึ่งนะ สีสวยมากค่ะ มาค่ะเรามา กับเนื้อกันเลย เนื้อเขาชิ้นใหญ่นะคะเพื่อนๆที่กบเลือกทำแบบนี้เพราะว่าเนื้อเขาชิ้นใหญ่กลัวว่า เอาเข้าไปหุงในหม้อหุงข้าวข้าวไม่สุกนะคะเพื่อนๆกบก็เลยใช้วิธีนี้ก่อนทุกครั้งนะคะเวลาทำข้าวหมกนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆได้ที่แล้วนะคะมาค่ะมาทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะเพื่อนๆนี่คือข้าวนะคะกบใส่ข้าว2กระป๋องนะคะในนี้มีน้ำไปแล้ว1กระป๋องนะคะเพื่อนๆแล้วกบก็จะ เอาเนื้อนะคะ ที่อยู่ในกระทะที่เราย่างเมื่อกี้ใส่ลงไปเลยนะคะเพื่อนๆทำแบบนี้ แล้วก็เนื้ออีกหนึ่งกระป๋องของกบใส่ลงไปในนี้ ใส่ลงไปในนี้เลย แล้ว ที่อยู่ในอันนี้กบก็ไม่ทิ้งนะคะกบก็ใส่ลงไป วิธีการตวงข้าวของกบทุกๆครั้งเวลากบทำ ข้าวหมกไก่กบหรือว่าหุงข้าวกบก็คือ2กระป๋องนี้กบก็ใส่น้ำ2กระป๋องนะคะแต่เวลาทำข้าวหมกไก่หรืออะไรในหม้อหุงข้าวกบก็จะเติมน้ำไปอีก นิดหนึ่งนิดหน่อยนะคะเพื่อนๆ กบทุกครั้งกบไม่แน่ใจว่าทำไมต้องทำแบบนี้แต่ก่อนครั้งแรกที่กบทำอ่ะข้าวออกมาค่อนข้างที่จะแข็งนะคะเพื่อนๆกบก็เลยใส่มากกว่าประมาณนี้นะคะ ใส่มากกว่าคือข้าวสองคัพ2ถ้วยแล้วก็น้ำ2ถ้วยแต่ทุกครั้งที่กบทำข้าวหมกไก่หรือข้าวหมกอะไรก็ตามนะคะในหม้อหุงข้าวนะคะกบก็จะเติมน้ำเพิ่มไปอีกนิดนึงนะคะ โอเคเราไปหุงกันเลยข้าวลงไปแล้วนะคะเพื่อนๆแล้วก็ หุงปกติที่กบหุงข้าวนะคะ ปกติเลยนะคะทุกอย่างทำปกติ กบก็จะไปที่ข้าวขาว แล้วก็รอให้เขาสุกนะคะเพื่อนๆเรามาชมกันค่ะตอนที่เขาสุกแล้วนะคะมาค่ะเพื่อนๆเรามาทำน้ำจิ้มกันนะคะน้ำจิ้มของกบก็จะมีพริกสีเขียวสีแดงแล้วก็ พริกสีเหลืองนิดหน่อยนะคะมีเม็ดเดียวกระเทียมแล้วก็รากผักชีนะคะ แล้วก็เกลือแล้วก็น้ำส้มสายชูนะคะกบจะมาปั่นก่อนนะคะเพื่อนๆ
เอาทุกอย่างลงไปปั่นเลย ง่ายๆง่ายๆแม่บ้านยุคใหม่ โอเค ที่รักโอเคโอเคส่วนมากกบจะไม่ค่อยใช้นะคะส่วนมากให้สามีเป็นคนช่วยแต่วันนี้ เพราะว่ากบไม่ชอบกลิ่นพริกนะคะทุกครั้งเวลาที่กบใช้เนี่ยกบไม่ค่อยชอบเขาเวลาที่ปั่นจะให้สามีปั่นแต่คลิปนี้กบทำเองเนาะ เดี๋ยวกบตักก่อนนะคะแล้วเราไปทำขั้นตอนต่อไปเนาะ
ค่ะเดี๋ยวกบจะเอาน้ำใส่ในนี้นะนิดหน่อย กบลืมบอกเพื่อนๆไปว่าต้องใส่น้ำตาลด้วย <laughs> ขอโทษนะคะเพื่อนๆ เปิดเตาเลย ใส่อันนี้ลงไปเลยกบชอบเปรี้ยวก็ใส่ลงไปเยอะๆเลย4ช้อน น้ำตาลลงไปเลยเปรี้ยวหวาน ใส่เกลือลงไป แล้วก็ ถ้ารู้สึกว่า น้ำน้อยไป เราก็เติมน้ำได้นะคะ เดี๋ยวมารอชมค่ะ เดือดปุดๆเลยนะคะเพื่อนๆโอเคเรามาชิมกันเลยนะคะ น้ำจิ้มของเราเพื่อนๆก็ ปรุงตามที่เพื่อนๆชอบเนาะแต่ของกบนี่มีคนจาม <laughs> ของกบนี่จะเปรี้ยวเค็มหวานเลยนะคะแต่เผ็ดแน่นอนเนี่ยกบว่าเปรี้ยวเค็มเผ็ดหวานกบชิมก่อน ไม่หวานนะคะถึงแม้ว่ากบจะใส่น้ำตาลไปเยอะก็ไม่หวานนะกบจะให้ออกหวานหวานนะ เค็มได้แล้ว เดี๋ยวขอชิมอีกสักครั้ง พอกบเติมน้ำไปนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าดูเหมือนน้ำจิ้มกบจะข้นมากกบก็เลยเติมน้ำเข้าไปอีก เปรี้ยวหวานแล้วก็เค็มแต่เผ็ดนี่มาอันดับต้นเลยโอเคเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆปิดเตาเราไปดูข้าวหมกกันเลยค่ะได้แล้วนะคะเหลือเนี่ยสุกแล้วนะคะเพื่อนๆ ฟูบนี่ ข้าวหมก นี่ค่ะเพื่อนๆที่กบหุงนะคะก็คือข้าวเนี่ยค่ะกบตักใส่จานเรียบร้อยแล้วนะคะมาค่ะเราก็มาตกแต่งจานแล้วก็มาหั่นเนื้อกันนะคะเพื่อนๆคือเนื้อที่กบตักออกมาจากหม้อนะคะอาจจะมีข้าวติดหน่อยเพราะว่าเราหุงในหม้อเนาะเราก็จะหั่นสไลด์บางๆ หอมมากนะคะเพื่อนๆอันนี้กบจะจัดให้คุณสาก่อนนะคะ ร้อนมากแต่ก็ จับได้ โอเคเรามาจัดใส่จานกันค่ะ ก็จะเอาเนื้อนะคะมาวางเลย วางข้างๆแบบนี้ 1ชิ้นนะคะต่อ1จานนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ เป็นไงคะน่าทานใช่ไหมคะอันนี้ก็เป็นน้ำจิ้มนะคะเพื่อนๆชุบ แล้วก็กบก็จะโรยด้วย หอมเจียวนะคะเพื่อนๆนี่คือหอมเจียวของกบนะกบก็จะโรยตรงข้าวนิดหน่อยเพิ่มความหอมนะคะ แล้วก็ตกแต่ง ผักชีสักนิดนึง ก็เป็นอันว่าเสร็จสมบูรณ์นะคะเพื่อนๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆข้าวหมกเนื้อของกบนะคะเพื่อนๆหอมกลิ่นกระเทียมเจียวมากตอนนี้เนื้อของกบก็คือปิดข้าวไปหมดแล้วนะคะ เพราะว่าเนื้อชิ้นใหญ่มากๆนะคะเพื่อนๆเป็นยังไงบ้างคะน่าทานใช่ไหมคะเป็นเมนูง่ายๆนะคะเพื่อนๆทำไม่ยากเลยนะคะเพื่อนๆทำตามได้ แน่นอน <laughs> เพราะว่ามันเป็นสูตรของในซองอยู่แล้วเนาะเราไม่ได้ทำอะไรมากมายนะคะแค่หมักเนื้อแล้วก็ย่างแล้วก็เอาเข้าหม้อหุงข้าวนะคะ ก็จะได้ข้าวออกมาสีสวยๆแบบนี้นะคะเพื่อนๆตอนนี้หอมกลิ่น หอมเจียวเนี่ยคุ้งแล้วนะคะแล้วก็ตลบอบอวนไปด้วยหอมเนื้อด้วยนะคะโอเคค่ะเพื่อนๆขอบคุณมากๆนะคะที่รับชมคลิปของกบนะคะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกเม้นต์ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณที่เป็นเพื่อนกันค่ะขอบคุณมากๆนะคะจากใจเลยรักษาสุขภาพนะคะเพื่อนๆบ๊ายบายแล้วเพื่อนๆทุกคนค่ะ อู้